สวัสดีค่ะอาจารย์ยาวนะคะ เดี๋ยวนี้อาจารย์จะพามาทำ AppSheet ต่อนะคะ ต่อเนื่องจากระบบ login นะคะ ที่อาจารย์แยกสิทธิ์การเข้าใช้งานของ User กับแอดมินไว้นะคะ ในวิดีโอนี้จะมาเพิ่มในส่วนของการกำหนดเงื่อนไขในการแสดงผลข้อมูลนะคะ โดยจะให้สามารถแสดงผลข้อมูลได้เฉพาะuser ที่ login เข้ามาทำรายการนะคะ จะเห็นเฉพาะรายการของ user คนที่ทำรายการเท่านั้นนะคะ ที่เขา login เข้ามาจะได้เอาไป apply ประยุกต์ใช้กับระบบการขาย อย่างเช่น คนระบบการขายจะต้องมีส่วนของการ login ก่อนเนาะซึ่งอาจารย์ยังไม่ได้ทำไว้user ลูกค้า login เข้ามาแล้วทำรายการสั่งซื้อสินค้า เราก็จะเห็นเฉพาะออเดอร์ของตัวเองจะไม่เห็นของคนอื่นนะคะตอนนี้ที่ทำไว้ยังเห็นออเดอร์ของเพื่อนด้วยนะคะอันนี้คลิปนี้อาจารย์จะต่อเนื่องจากในส่วนของ คลิปวิดีโอนี้นะ ที่เคยทำไว้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ต้องไปดูในส่วนของคลิปนี้ก่อนนะคะ เริ่มแรกเดี๋ยวเราเข้าไปที่ AppSheet ก่อน เข้ามา ที่อาจารย์ทำไว้จะเป็นแอป Register นะคะตรงนี้ การทำงานของแอปนะคะ ที่ทำไว้ในแอปตัว Register Login นะคะ ก็ จะมี ส่วนของ เดี๋ยวเข้าไปดูตัว Google Sheet ก่อน Google Sheet จะอยู่ที่ตัว Google Drive นะ แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอเราเข้าผ่านแอปได้ แล้วก็จะเข้ามาที่ตัว Data นะ แล้วก็คลิกตัว Product ดูที่ Table นะคะ เห็นไหมแล้วก็ View Source นะคะ ไปที่ View Source ก็จะขึ้น ส่วนของ Google Sheet มา อาจารย์ทำไว้จะมีตัว User กับ Product นะคะ สองส่วนนี้นะ ในส่วนของ Product กับ User เนี่ยยังไม่ได้ลิงก์เชื่อมโยงกันเนาะเพราะฉะนั้นก็คือจะแยกไม่ได้ว่ารายการสินค้านี้เป็นของ User ไหนที่ทำรายการ อาจารย์จะใช้กรณีศึกษาเป็นตัวนี้ง่าย ๆ นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวลองอาจารย์ยังไม่ได้เชื่อม field เนาะเดี๋ยวลองดูแอปเดิมก่อนว่าทำรายการเนี่ย อาจารย์ login เข้าใน ส่วนของ user นะคะ038 password 1234 ก็จะเข้ามานี้หน้า user นะคะ สินค้าก็จะเป็นโชว์เนาะไม่ได้ทำเพิ่มไว้ โอเคถ้าแอดมิน อันนี้จะเป็นแอดมินแอดมินก็คือจะเข้ามากำหนดสิทธิ์การใช้งานของ user ได้นะคะ ดูจะ account เป็นของตัวเองเท่านั้น โอเค ตัวนี้ถ้า log out เรา refresh มันก็จะ กลับคืนมาเฉพาะหน้า login เนาะ โอเค ทีนี้เริ่มทำเราไปปรับโครงสร้างของตัว Google Sheet ก่อน อาจารย์จะให้มีความสัมพันธ์กันก่อนข้อมูลสองข้อมูลนี้นะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างในเรื่องของ user add ตัว product เข้ามา แล้วจะเห็นเฉพาะรายการของตัวเองที่ add เข้ามาเนาะ เราก็จะต้องมาเพิ่ม field ตรงนี้ อาจารย์จะใช้ตัวเบอร์โทรศัพท์นะ เป็นตัวลิงก์เป็น key ที่เชื่อมความสัมพันธ์นะ user phone เพราะฉะนั้นเวลาเพิ่มข้อมูลสินค้าเข้ามาทุกครั้ง ก็จะต้องเก็บเบอร์โทรของ user ที่ login เข้ามาด้วยนะคะ จะได้แยก record ได้ไปกรองได้ว่าข้อมูลของคนที่ทำรายการคือของ user คนนี้นะคะตรงนี้อาจารย์มีข้อมูลใส่ เบอร์โทรของ user เมษา ทำสองรายการนะคะ แอดมิน หนึ่งรายการ แล้วก็ของ มานะ หนึ่งรายการโอเค เสร็จแล้วเรามาปรับโครงสร้าง เรามาดูที่ตัว table ของ product นะคะ table product table product ดูที่คอลัมน์ ตอนนี้ user phone ยังไม่เข้ามาเลยนะคะ กรณีที่เรามีการปรับปรุงโครงสร้างของตัว table นะคะ ในตัว Google Sheet อย่างเงี้ย เราจะต้องมาทำตัว regenerate structure ก่อนค่ะโครงสร้างก่อน ก็คือดึง field นะคะ จะคลิกตรงนี้นะ ส่วนของ นะคะ user phone มาแล้วนะคะ โอเค ทีนี้เวลาที่เพิ่มข้อมูลสินค้า ตัว product ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ ตัว product ตัวนี้นะ ตรง user US product ตรง product ตรงนี้อ๋อตรง product ตรงนี้นะ table นะคะ ตัวนี้ตอนแรกอาจารย์ปรับไว้เป็น read only นะ เดี๋ยวอาจารย์ขอ ให้เพิ่ม อ่ะ ปรับเป็นตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกใช้ ให้กระทำกับ table นี้ได้ update add delete ตรงนี้นะ นะคะตัว Product ตัวนี้ เสร็จแล้วเรามา เช็คคอลัมน์ตรงนี้จะอยู่เหมือนเดิม ในทุกครั้งที่เพิ่มสินค้าอาจารย์ก็จะ add ส่วนของเบอร์โทรคนที่ login เข้ามาด้วย การที่จะเอาเบอร์โทรมาเนาะเราต้องไปดูตัว user setting ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คเรื่องของการ login ข้อมูลเข้ามานะคะ เบอร์โทร อาจารย์เคยทำไว้ตัวนี้เช็ค phone นะ ดูสูตรก่อน login phone login ตัวนี้ ไปที่ table user ไปเช็คที่ เบอร์โทรแล้วก็ดึงเบอร์โทรมาฝั่งนี้เป็นการดึงเนาะถ้าเราดึงชื่อ ตรงนี้จะกลายเป็นชื่อเป็น name ที่อยู่ใน table user นะคะ ต้องการดึงข้อมูลไหนมาก็จะเป็นอยู่ field นี้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปใช้ได้เลย phone login นะคะไปใช้ได้เลย เหมือนตัวอย่างนี้ตัวอย่างอะไร status ต้องการดึงสถานะมาตรงนี้ก็จะเป็นเมื่อ login เข้ามาเนาะดึงสถานะก็จะเป็นตรงนี้ ถ้าต้องการดึง name มาแต่ทำให้ดู อาจารย์จะใช้ check name เป็น text นะคะ ต้องการดึง name อาจารย์ copy code นี้มา มาใส่ตรงนี้ได้เลย ฟังปุ๊บต้องการดึง name ในส่วนของ user เอาไปใช้งานนะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น name เลยนะคะ อ้างถึง table นี้ ในตัวชีตของ user นะคะ ทีนี้ถ้าต้องการที่จะเอาชื่อไปแสดงผลในตอนที่ add ก็ใช้อันนี้ได้เลย ใช้ check name ได้เลย save แต่นี้ตัวที่อาจารย์จะเอาไป add เพิ่มเวลาเพิ่มข้อมูลสินค้าอาจารย์เอาตัวนี้ check phone นะคะ ก็คือจะเอาเบอร์โทรศัพท์ไป add เพิ่มอาจารย์ก็ก๊อปชื่อตัวนี้ไป เราไปที่ตัว table ของ product นะ กลับมา table ของ product ไปที่คอลัมน์ ตรงนี้ค่ะ Check phone ตรงนี้ อันนี้ขอเปลี่ยนเป็น text เปลี่ยนเป็น text นะ ใส่สูตรตรงนี้ อาจารย์เอา user setting นะ user setting user setting จะได้ไม่ต้องพิมพ์เอง user setting แล้วก็เปลี่ยน ตัวนี้ก็ได้ user setting ทีนี้ตัวที่ อันนี้เป็นการดึง field ใน table นะ แต่ถ้าเกิดอาจารย์จะเอา field ที่กำหนดไว้ใน user setting เมื่อกี้อาจารย์ก๊อปมาตัวนี้ check phone ทำไมมันหาไม่เจอ หาเจอแล้วนะตัวนี้ โอเค save แล้ว เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลองทำรายการเพิ่มสินค้านะคะ เดี๋ยวอาจารย์มาเช็คตัว Data Slicer ตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวที่ทำไว้ Product ตรงนี้นะ Username มาแล้วนะคะ ทีนี้ตอนนั้นทำไว้ read only นะ จะเพิ่ม อาจารย์จะเปลี่ยนเป็นเพิ่มข้อมูลนะคะ ตรงนี้นะ เพิ่มข้อมูลเนาะ select ให้สามารถเพิ่มข้อมูลได้นะคะ แล้วกลับมาที่ UX ตัวนี้ กลับมาที่ UX ตัวนี้ต้องดูที่ Data ก่อนนะ ส่วนของตัว Product นะคะ Product อาจารย์เปิดตัวนี้ฟังก์ชัน Update Add Delete แล้วนะคะ เสร็จแล้วไปดูที่ตัว UX UX ตรงนี้ตรงที่ในส่วนของ Show Product นะคะ Show Product ตรงนี้นะ Show Product เราเรียกใช้งานตัว Product Slicer ตัวนี้นะ Product Slicer ตัวนี้ โอเค ให้เป็นหน้าจอ แสดงข้อมูลเนาะ เสร็จแล้วลอง login เข้ามาก่อนอาจารย์ลองใช้งาน login 0จะดูว่าไอตัวเบอร์โทรศัพท์จะลงไหมคะ 0 3 8 7 6 7 โอเคตรงนี้ เพิ่มข้อมูลโชว์ข้อมูล ตรงนี้นะคะโชว์ข้อมูลนะอาจารย์เพิ่ม ตอนนี้จะมีเพิ่มเข้ามาแล้วนะ เพิ่มข้อมูลลองเพิ่ม สินค้าเป็นอะไรดี สินค้าคอมพิวเตอร์ นั้นตรงนี้ คอมพิวเตอร์ เครื่องนะคะรูป ตอนนี้ user phone ขึ้นเป็นชื่อ เพื่อเป็นชื่อ ตรงนี้จะใส่เป็น ใช่ครับเป็นชื่อเหรอตรงนี้ลองเพิ่มเข้าไป ปุ๊บ เข้ามาแล้วนะคะบอกเขาดูที่นี่ โอเคได้แล้ว โชว์ชื่อโอเค เพิ่มเบอร์โทรเข้ามาแล้วนะคะ เพิ่มเบอร์โทรเข้ามาแล้วนะ โอเคเพิ่มเบอร์โทรมาแล้วตรงนี้จากที่เรา ทำใส่ข้อมูลตรงนี้ไว้ เช็ค phone นะคะ เช็ค phone ตรงนี้ อาจารย์เอาตรงนี้มาใช้ เช็ค phone ตรงนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ทีนี้ข้อมูลยังขึ้นมายังขึ้นมาหมดเลยนะคะทีนี้จะแยกว่า ตอนนี้เราทำการเพิ่มข้อมูลได้ละมี ส่วนของ user คนที่ login เข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเพิ่มอีก ลองเพิ่มอีกสักหนึ่งคน login เอาเป็น มานะเมดีบ้างนะตรงนี้ เพิ่มเป็นคน เพิ่มเป็น เพิ่มเป็นเพิ่ม ปากกา 5 บาท ชั้น ไม่เป็น ไม่เป็น save เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ ดูข้อมูลคนที่เพิ่มก็จะเป็นมาหน้ามีดีแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเมษา อันนี้ของนะนะคะโอเคทีนี้ข้อมูลเพิ่มข้อมูลมาได้ละว่าใครเป็นคนเพิ่มทีนี้อาจารย์จะแยกสิทธิ์เนาะดูสมมุติว่าดูได้เฉพาะข้อมูลจะขึ้นเฉพาะของคนที่ login เข้ามาเท่านั้นนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะเพิ่มเชื่อมโยงไปได้แล้วว่า record นี้เป็นของใครนะคะทีนี้จะกำหนดสิทธิ์ว่าจะเห็นเฉพาะของตัวเองนะคะ เราก็มากำหนดเดี๋ยว save ไปก่อน ก็มากำหนดที่ตัว slicer นี่นะ ตัว slice นี้นะ ตรงนี้ค่ะกรองฟิลเตอร์ นะคะ role filter condition กำหนดเงื่อนไขตรงนี้ กำหนดเงื่อนไข คลิกเข้าไป โอเค ตรงนี้นะคะกำหนดเงื่อนไขนี้ ก็กำหนดตัวชื่อ field คอลัมน์ใน table product เนาะก็จะเป็น อาจารย์ใช้อะไร user phone ต่อ user phone เท่ากับ user setting user setting save save อะไร check phone Check phone เขียนไหม save save ก่อน check phone นะ check phone นี่มาจากไหนตรงนี้ user setting ที่เราใช้ตัวนี้ค่ะ check phone ตรงนี้ชื่อ เช็คเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เพราะว่าในนี้ก็คือจะต้องเช็คเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เนาะว่ามันตรง ล็อก user ที่ login เข้ามาเบอร์โทรตรงนี้ ทีนี้ อาจารย์ลอง login เข้ามาใหม่ ทีนี้ก็จะได้เฉพาะของเมษา ของเมษานะคะ ถ้าเฉพาะสองของเมษา แสดง ผลมาเฉพาะของเมษานะคะเมษา นะคะของเมษาแล้วก็ ลองคน ของมานาบ้างนะคะ เลข4 4 3 9 1ทีนี้ก็จะได้แค่เฉพาะส่วนนี้แล้วนะคะ จะได้แค่สอง นะคะ ก็จะมีแค่สองรายการที่มานับเพิ่มรายการนั่นเองนะคะ เราเพิ่มมาอีกหนึ่งรายการ อืม สี่ ก็จะมีเพิ่มเฉพาะของ มานะแบบนี้นะคะ โอเคจะได้แล้วไหม ตรงนี้มันมี field ที่เป็น relate ขึ้นมาทีนี้ อันนี้อาจารย์จะไม่ให้แสดงผลนะ ไอ้ user ก่อน reference อ้างอิงให้เป็น text ก่อน ลอง search ก่อน ทีนี้ก็จะไม่มี reference ข้างล่างแล้วนะคะ อ๋อรูปภาพ รูปภาพ โอเคจะเป็นเบอร์โทร นะ user phone โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเบอร์โทรเนาะ โอเค เพิ่มข้อมูลเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรละนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเบอร์โทรตรงนี้อยากให้โชว์ตรงนี้เป็นชื่อ reference ตรงนี้ก็จะเป็น ตัว user เป็น user ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นแสดงชื่อคนนะคะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น username ก็ได้ เปลี่ยนของตรงนี้ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อเป็น username ด้วย ต้องปรับตรงนี้ username แต่เวลาบันทึกจะบันทึกเป็นเบอร์โทรศัพท์เอา ก็ไปจะที่ตรงแก้ไม่ได้ จะไปเปลี่ยน ตรงนี้ก็ได้นะคะ เปลี่ยนอยากให้มองเห็นเป็นคนเรียนก็ได้นะคะ ถ้าเป็น ลักษณะตัว reference แบบนี้ ถ้าอยากให้ reference เป็นชื่อก็ต้องปรับตัวตรงนี้เป็นuser แล้วตรงนี้ source table เป็น user มันก็จะโชว์ชื่อนะ แต่เวลาบันทึกเราจะเก็บตรงนี้ เบอร์โทรศัพท์นะคะ โอเคนะคะในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ